สู้ด้วยใจไปด้วยกัน สถานีวิทยุศึกษา FM 92 MHz รายการดีมีสาระที่จะนำพาคุณผู้ฟังทุกท่านไปพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจของผู้พิการต้นแบบ ที่พร้อมจะตีแผ่ความสำเร็จของชีวิต กับดิษฎาพันธ์บุตรกุล และดร.เอกชัยเจริญชัยมงคล
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันทางสถานีวิทยุศึกษา FM 92 MHz รายการดีมีสาระที่จะนำพาคุณผู้ฟังทุกท่านไปฟังเรื่องราวในแวดวงของคนพิการกับดร.เอกชัยเจริญชัยมงคลและผมดิษราพันธ์บุตรกุลซึ่งเราทั้งสองคนรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังรายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันครับ การศึกษาช่วยสร้างโอกาส ช่วยพัฒนาคนทำให้คนสามารถเรียนรู้และเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา วันนี้ทางรายการเราได้รับเกียรติจากแขกคนพิเศษของเราท่านหนึ่งครับ เป็นหญิงสาวที่มีความบกพร่องทางการเห็นตั้งแต่เด็ก แต่มีเรื่องราวของชีวิตที่น่าตื่นเต้นและน่าสนใจมากๆ เพราะว่าเป็นคนที่พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง และเป็นน้องสาวคนเก่งคนหนึ่งที่เริ่มต้นจากการมีครอบครัวที่อบอุ่น สนใจการเรียนพัฒนาตนเองมุ่งมั่น และต่อยอดความสามารถของตัวเองอยู่ตลอดเวลา จนปัจจุบันได้เป็นผู้บริหารในหน่วยงานราชการแห่งหนึ่ง และก็มีบทบาทในเวทีโลกในการเปลี่ยนแปลงสังคม และพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการให้ทัดเทียมอานารยประเทศ และในขณะนี้แขกของเราได้อยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ขอเชิญเข้าสู่รายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันในวันนี้กับดร.นันทนุช สุวรรณวุฒิหรือน้องเปิ้ลของพวกเรา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับในระหว่างการดำเนินรายการนี้นะครับขออนุญาตเรียกดร.นันทนุช สุวรรณวุฒิว่าน้องเปิ้ลนะครับน้องเปิ้ลครับก่อนที่เราจะไปฟังรายละเอียดของน้องเปิ้ลวันนี้ให้น้องเปิ้ลได้แนะนำตัวเองให้คุณฟังทางบ้านได้รู้จักกับน้องเปิ้ลก่อนครับ
ค่ะ ชื่อนันทนุช สุวรรณวุฒินะคะ หรือชื่อเล่นชื่อเปิ้ลค่ะ ตอนนี้รับราชการนะคะ เป็นผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศค่ะ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะ แล้วก็เป็นเลขานุการของสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยค่ะ หลักๆก็รับผิดชอบงานด้านต่างประเทศค่ะ แล้วก็งานทางด้าน IT ด้วยค่ะ
ประวัติของดร.เปิ้ลน่าสนใจมากๆเลยนะครับท่านผู้ฟังครับดังนั้นเดี๋ยวเราขอสืบประวัติดร.เปิ้ลสักนิดนึงแล้วทุกท่านจะรู้สึกว่าเป็นหญิงสาวมหัศจรรย์และทำอะไรได้เยอะแยะมากมายเลยอยากให้เล่าเรื่องราวในวัยเด็กให้หน่อยได้ไหมครับว่าเป็นอย่างไรแล้วก็ทำไมถึงพบความพิการ
ค่ะตั้งแต่เกิดมานะคะก็เหมือนกับเป็นโรคต้อกระจกตั้งแต่เกิดเลยแล้วก็พอ2เดือนที่บ้านก็รู้ว่าตาของเราเนี่ยไม่ปกติอะค่ะก็เลยพาไปหาคุณหมอแล้วก็เป็นที่มาของการผ่าตัดตั้งแต่ยังเด็กๆเล็กๆเลยนะคะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยก็ยังมองเห็นแต่ว่าใส่แว่นสายตาเนี่ยค่ะแล้วก็เรียนในโรงเรียนทั่วๆไปใช้ชีวิตเหมือนกับเด็กๆทั่วๆไปจนกระทั่งเมื่ออายุ 11-12 ป.6 แล้วอะค่ะเป็นโรคต้อหินแบบฉับพลันเลยตามัวมากแล้วก็ปวดตามากแล้วก็เข้าโรงพยาบาลหมอก็แอดมิดผ่าตัดด่วนตั้งแต่ตอนนั้นด้วยความที่โรคต้อหินมันเป็นโรคที่มันรักษาไม่หายเนาะมันมีแค่ทรงกับทรุดแค่นั้นเองนะคะโรคก็เหมือนกับแย่เรื่อยๆก็เลยต้องย้ายโรงเรียนค่ะมาอยู่ในโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพนะคะเรียนมาจนถึงช่วงม.ต้นแล้วก็ต่อม.ปลายเป็นโรงเรียนเรียนรวมในโรงเรียนทั่วๆไปนี่แหละค่ะจนกระทั่ง
ครับ
entrance ค่ะแล้วก็เรียนแล้วก็ได้รับทุนรัฐบาลไปต่อที่ประเทศสหราชอาณาจักรแล้วก็ประเทศอเมริกาค่ะ
ครับน้องเปิ้ลครับพูดถึงโรคต้อกระจกครับอาการที่แสดงออกณตอนนั้นที่เราสังเกตได้มีอาการยังไงบ้างอะครับ
ต้อกระจกใช่ไหมคะตอนที่เด็กๆเห็นคุณพ่อบอกว่าคือตาดำมันก็จะมีฝ้ามีขุ่นๆมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็การมองอ่ะมันเหมือนกับตาเอียงๆด้วยมันจะมีความผิดปกติอยู่อะค่ะ
ครับ ครับก็คือสังเกตจากภายนอกได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วภาพที่เราเห็นณตอนนั้นเป็นยังไงบ้างอะครับ
ตอนที่เป็นต้อกระจกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มันเหมือนกับเป็นสายตาสั้นเลยค่ะมันเห็นชัดนะแต่ว่าต้องใส่แว่นสายตาเหมือนแว่นหนาๆก็จะต้องอาศัยแว่นเวลานั่งเรียนในชั้นเรียนเงี้ยก็ต้องนั่งข้างหน้าอย่างเงี้ยค่ะถ้าถอดแว่นก็จะมองแทบจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
แต่น้องเปิ้ลมีพี่น้องใช่ไหม
ใช่ค่ะมีพี่สาวคนหนึ่งมีน้องชายคนหนึ่งเป็นลูกคนกลางค่ะ
ที่บ้านเป็นครอบครัวที่อบอุ่นใส่ใจดูแลแล้วก็เรื่องของการดูแลของเราเราจำเป็นต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษไหมครับสำหรับการที่เราเป็นสมาชิกคนหนึ่งในครอบครัวแล้วก็มีความพิการ
ในช่วงต้นๆเนาะแน่นอนคือที่บ้านก็ยังไม่เคยมีคนที่มองไม่เห็นเขาก็พยายามที่จะบอกนะคะอย่างที่เห็นชัดมากเลยก็คือเนื่องจากมันเป็นวัยเรียนนะคะยิ่งช่วงผ่าตัดอะมันจะต้องปิดตาแล้วเข้าโรงพยาบาลเป็นเดือนๆอย่างเงี้ยค่ะก็จะมาช่วยอ่านเพราะตอนนั้นเนี่ยเหมือนจะใกล้สอบแล้วด้วยแล้วก็อ่านเองยังไม่ได้อย่างเงี้ยเขาก็เริ่มมาอ่านให้ฟังทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่สาวด้วยน้องชายตอนนั้นก็ยังเด็กๆก็มาสลับสับเปลี่ยนกันเพื่อให้สอบให้ผ่านในชั้นประถมศึกษาไปให้ได้ก่อนเนี่ยคือความเปลี่ยนแปลงที่เห็นชัดมากแล้วก็เรื่องการเดินเหินภายในบ้านอย่างเงี้ยค่ะว่าอะไรที่มันระเกะระกะเขาก็จะเก็บให้เป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นนะคะส่วนการเดินทางแน่นอนว่ามันก็เริ่มเข้าสู่วัยรุ่นก็อย่างพี่อย่างน้องอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ฝึกให้เดินทางไปไหนมาไหนเองแต่ตัวเราเนี่ยเขาก็ยังไม่กล้าปล่อยก็ยังต้องมีการไปรับไปส่งอยู่ อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่มันพิเศษกว่าคนอื่นๆในบ้านนะคะ
ครับน้องเปิ้ลครับในช่วงที่เรายังไม่ได้รับการผ่าตัดช่วงนั้นถือว่าสายตาเรามีปัญหากับการศึกษาของเราไหมครับ
มีค่ะตอนนั้นก็คืออย่างเวลานั่งเรียนในชั้นเรียนก็จะมีเด็กประมาณ 30-40 คนในห้องเราก็ต้องนั่งข้างหน้าเพื่อที่ว่าจะได้เห็นกระดานให้มันชัดอะค่ะแล้วก็เรื่องของตัวหนังสืออย่างที่สอบเองเพื่อนเพื่อนก็จะรู้แล้วว่าได้ค่อนข้างช้านะคะแต่ก็ยังเห็นอยู่ก็ใส่แว่นตาด้วยอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าเกิดหนังสือแบบ
ครับ
dictionary แต่ก่อนมันจะไม่มีพวกอิเล็กทรอนิกส์ดิกอะไรเงี้ยดิกจะตัวหนังสือเล็กมากก็ต้องใช้แว่นขยายเข้ามาช่วยด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นในลักษณะนั้นมากกว่าให้เข้าถึงสื่อการเรียนการสอนหรือว่าอย่างตอนที่ไปทัศนศึกษาหรือว่าไปค่ายลูกเสือเนาะแต่ก่อนไปเข้าค่ายพักแรมเขาจะต้องมีการเดินป่ากันตอนดึกๆมืดๆอย่างเงี้ยก็จะมองไม่ค่อยเห็น
อืม ครับ
มันมืดสนิทเลยเนาะว่าเข้าป่าเดินเขาก็จะเข้าใจให้เพื่อนช่วยดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ยังทำกิจกรรมกับเพื่อนๆอยู่นะคะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ก็จะบอกไว้ไงเปิดเทอมก็จะบอกว่าคนนี้มีปัญหาเรื่องการเห็นนะอะไรเงี้ยจะต้องนั่งใกล้กระดานนะอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเรื่องอื่นๆก็ไม่ได้พิเศษกว่าเด็กทั่วๆไปค่ะ
อืม อืม ครับเมื่อสักครู่นี้น้องเปิ้ลบอกว่าได้มีโอกาสเข้าไปศึกษาที่โรงเรียนสอนคนตาบอดการปรับตัวจากคนที่มองเห็นบ้างเข้าไปเรียนกับเพื่อนที่มองไม่เห็นเป็นยังไงบ้างครับการปรับตัว
การที่ไม่ค่อยได้อยู่ในชุมชนไม่มีเพื่อนตาบอดก็ตื่นตาด้วยความเป็นเด็กด้วยคือเจอสภาพแวดล้อมใหม่ๆแล้วก็เพื่อนใหม่ๆแล้วก็ตอนนั้นมันต้องไปอยู่โรงเรียนประจำด้วยอะค่ะก็เหมือนกับมันต้องเรียนรู้ให้เยอะแล้วตอนนั้นเนี่ยที่บอกว่าจะเป็นการเปลี่ยนโรงเรียนแล้วเข้าโรงพยาบาลอยู่ค่อนข้างนานทำให้การเรียนล่าช้าเนาะแล้วก็ด้วยที่บ้านเนี่ยปลูกฝังเรื่องการศึกษาค่อนข้างมากก็เลยเป็นห่วงว่าเดี๋ยวจะเรียนไม่ทันด้วยอะไรด้วยแล้วมันเปลี่ยนเป็นระบบใหม่หมดเลยคือมันต้องเรียนเป็นอักษรเบรลต้องมานั่งเรียนตอนนั้นจำได้เขาให้เข้าไปเรียนชั้นพิเศษก่อนยังไม่ได้เป็นระบบการเรียนการสอนแบบปกติเขาก็มีการเรียนอักษรเบรลภาษาไทยภาษาอังกฤษมีการเรียนลูกคิดเพราะว่ามันทดกระดาษไม่ได้ใช่ไหมคะเขาก็เลยต้องเรียนลูกคิดอย่างเงี้ยค่ะตัวเองก็เหมือนกับกดดันตัวเองเล็กๆแล้วว่า <laughs> เดี๋ยวมันจะเรียนตามเพื่อนไม่ทันต้องซ้ำชั้นอะไรเงี้ยตอนเด็กๆคิดอะตอนนั้นก็ทำให้ต้องขยันอย่างตอนเย็นๆอย่างเงี้ยจะต้องศึกษาแล้วก็เรียนรู้ให้เยอะแล้วก็จะทำให้ทักษะการอ่านเขียนอักษรเบรลของตัวเองเท่ากับคนอื่นๆเพราะว่าตอนนั้นเหมือนครูเขาเกลี้ยกล่อมไกลๆแหละว่าถ้าสมมติว่าเนี่ยเรียนอักษรเบรลได้เร็วเท่าไหร่ก็จะให้ขึ้นชั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่องการใช้ชีวิตกับเพื่อนๆอย่างเงี้ยก็ด้วยความเป็นเด็กมันก็จะคุยกันง่ายค่ะ
เท่าที่รับทราบมาขยันมากๆเลยตั้งแต่การปรับตัว
ต้อง
ที่บ้านก็สนับสนุนให้เรียนหนังสือตั้งใจและขยัน
ใช่ใช่ค่ะ
ดังนั้นผลการเรียนก็จะดีตลอดมาตั้งแต่เริ่มเข้าโรงเรียนสอนคนตาบอด
ใช่ค่ะ
หลังจากที่จบการศึกษาจากโรงเรียนสอนคนตาบอดแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนั้นก็ต้องหาโรงเรียนที่รับเรียนชั้นมปลายอะค่ะตอนแรกก็คิดว่าอยากจะเรียนสายสามัญทั่วๆไปที่เป็นโรงเรียนใกล้บ้านก็ลองติดต่ออย่างเงี้ยผ่านครูที่โรงเรียนสอนคนตาบอดด้วยเขาก็ไปติดต่อโรงเรียนรัฐบาลที่มันไม่ไกลบ้านมากค่ะแต่ว่าตอนนั้นเขาบอกว่า
ครับ
ยังเหมือนกับไม่ค่อยอยากจะรับแต่ก็บอกเนี่ยมาก็ได้แหละแต่ว่าให้นั่งเรียนแต่ไม่มีเกรดไม่มีอะไรให้ที่บ้านก็มองว่าเรามาเรียนเพื่ออะไรมันไม่มีรายงานรับรองผลการศึกษาพอดีตอนนั้นมีรุ่นพี่ที่โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพนี่แหละที่เขาเรียนอยู่ในโรงเรียนพาณิชย์อะค่ะแล้วก็บังเอิญโรงเรียนนั้นก็ไม่ได้ไกลบ้านแต่เป็นระบบคล้ายๆกับเรียนไม่ใช่ระบบของการศึกษาไทยเป็นระบบของต่างชาติอะค่ะที่เรียนเหมือนกับปวชอย่างเงี้ย3
ครับ
ปีเป็นโรงเรียนเลขานุการก็เลยไปเรียนที่โรงเรียนนั้นแล้วความโชคดีก็คือโรงเรียนเนี้ยเขามีการเรียนการสอนเป็นภาคภาษาอังกฤษหมดเลยซึ่งความคิดของคนทั่วไปอ่ะก็มองว่าคนตาบอดได้ภาษามันน่าจะดีนะอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยให้เรียนในโรงเรียนพระกุมารเยซูวิทยาค่ะ
ครับ อืม ครับหลังจากที่เข้าไปอยู่กับเพื่อนๆในโรงเรียนแล้วเป็นยังไงบ้างครับการปรับตัวยากไหม
เหมือนมันต้องกลับมาสู่โรงเรียนทั่วไปอีกครั้งหนึ่งเนาะแต่ว่ามันจะไม่เหมือนเดิมคือที่ว่าตอนนี้เรากลับมาในฐานะที่เป็นคนมองไม่ค่อยเห็นแล้วก็เอกสารการสอนเนี่ยได้รับความกรุณานะคะจากทางโรงเรียนสอนคนตาบอดที่จบมาเนี่ยแหละก็ตอนนั้นได้ครูพนาแต่ตอนนี้แกเสียไปแล้วเนาะคือแกก็ดีมากช่วยผลิตหนังสือให้หมดเลยโดยคนที่บ้านก็ช่วยด้วยถ้าไม่ทำก็ไม่ได้เพราะภาษาฝรั่งเศสมันก็จะไม่ได้ในส่วนของตัวสะกดอะไรต่างๆที่การฟังและการอ่านทักษะมันต่างกันอยู่แล้วเนาะตรงนั้นก็จะได้ทางโรงเรียนสอนคนตาบอดช่วยรวมถึงการสอบเหมือนกันค่ะอาจจะสอบทีทางโรงเรียนก็วิ่ง Messenger เนี่ยไปให้ทางโรงเรียนสอนคนตาบอดช่วยผลิตแล้วก็ส่งกลับมาแล้วก็มีการนั่งแยกสอบห้องต่างหากเลยแล้วสมัยก่อนมันยังพิมพ์ดีดเนาะมันยังไม่ใช่ใช้คอมพิวเตอร์ไม่ใช่โน้ตบุ๊กแบบสมัยนี้นะก็ถือพิมพ์ดีดกระเป๋าหิ้วอะค่ะไปสอบแล้วก็ถือหนังสือเบรลไปด้วยค่อนข้างจะพลุงพลังอยู่ตอนนั้นค่ะ
ครับแล้วในกรณีที่เราใช้อักษรเบรลแล้วอาจารย์ผู้สอนใช้อักษรเบรลกับเราด้วยไหมครับ
อาจารย์อ่านไม่ได้ค่ะก็คือเวลาทำงานส่งก็ดีหรือว่าที่บอกว่าเวลาสอบก็ดี ก็จะพิมพ์เป็นตัวอักษร
อ๋อ
ปกติทั่วๆไปเนาะเพราะว่ามันจะมีการเตรียมความพร้อมตั้งแต่ในโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพแล้วค่ะว่าเด็กที่ออกมาช่วงม.ต้นเขาก็จะมีให้เรียนพิมพ์ดีตรงเนี้ยทำให้เราสามารถที่จะทำงานส่งอาจารย์ได้โดยที่อาจารย์ก็ตรวจจากที่เราพิมพ์เข้าไปอะค่ะแต่ความยากมันอาจจะอยู่ที่ว่าเวลาเราพิมพ์เราต้องมีสมาธิรู้ว่าเรากดตัวไหนตัวไหนแล้วบางทีกดผิดเราจะต้องรู้ว่ามันผิดแล้วก็จะต้องลบแต่ก่อนมันจะใช้ตัว
อืม ครับ
paper chalk ที่แบบถอยหลังกลับไปแล้วใส่กระดาษ paper chalk ตัวนี้แหละแล้วก็กลบไอ้ตัวที่ผิดแล้วก็ต้องพิมพ์ตัวที่ถูกอันนี้คือมันต้องมีสมาธิพอสมควรค่ะ
อืม ครับ
จริงๆเรื่องการเรียนของเปิ้ลนี่ต้องยอมรับนะว่าสุดยอดมากๆปรับตัวเปลี่ยนแปลงแล้วก็เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาได้รับฉายาว่าเป็นหญิงสาว5ปริญญาครับ
ค่ะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเรายังอยู่แถวๆชีวิตก่อนเข้ามหาวิทยาลัยและการเรียนในมหาวิทยาลัยของเปิ้ลเนี่ยเยอะมากและหลากหลายสาขาด้วยจะเริ่มเล่าอย่างไรดีล่ะครับ
เอาตอนช่วงเข้า entrance ก็แต่ก่อนหน้านั้นคือต้องเรียนเทียบด้วยเนาะเนื่องจากหลักสูตรมันเป็นหลักสูตรต่างประเทศนะคะก็ต้องมีการติวค่อนข้างเข้มเหมือนกันเพราะบางวิชาเราไม่ได้เรียนมาตอนนี้ที่บ้านก็ต้องมาเหมือนกับลงแขกอีกทีนึงแล้วแหละอัดเทปอะไรเป็นภาษาไทยนี่มันก็อัดได้เนาะฟังแล้วก็ขอยืมมาจากห้องสมุดสมัยก่อนนู้นด้วยนะคะฟังเอาหลายๆทางจากเพื่อนในระบบสามัญปกติด้วยนะคะคือพี่สาวเนี่ยแหละจากที่ไม่ได้รู้ภาษาฝรั่งเศสเลยก็ต้องอ่านให้ได้
ครับ
เพื่อที่อ่านให้น้องสาวฟังแล้วก็จนสามารถผ่านระบบ entrance ซึ่งเป็นระบบแรกเริ่มเลยคือปีเดียวเขา test กันครั้งเดียวเลยแล้วก็ติดที่อักษรศาสตร์ศิลปากรก็ไปอยู่ที่ทับแก้ว4ปีค่ะอันนี้ก็จะเรียนเหมือนเดิมเลยก็คือเรียนทางด้านเอกภาษาอังกฤษภาษาไทยความเป็นอักษรมันก็จะมีตำราเรียนให้อ่านค่อนข้างเยอะนะคะไอ้ส่วนภาษาไทยเนี่ยตอนนั้นคุณแม่ก็ฟิตแต่ด้วยความเป็นแบบนิยายเป็นละครเรื่องสั้นอะไรเงี้ยแม่ก็อ่านให้ฟังเป็นกลอนก็มีนะคะตอนนั้นมีเทปคือแบบเป็นตั้งๆเป็นกล่องๆเลยอ่ะอันนั้นเนี่ยก็จะอัดเยอะมากแล้วก็อะไรที่แบบอย่างเปิดดิกเนี้ยค่ะก็ความเป็นแบบภาษาอังกฤษฝรั่งเศสเนี่ยก็จะต้องเปิดดิกเยอะแล้วก็มันไม่มีดิกเหมือนสมัยนี้กดง่ายๆเนาะเพื่อนเขาก็หาของเขาแหละแต่ด้วยมันเรียนคล้ายๆกันเขาก็เลยอัดที่เขาไม่รู้เราก็จะได้คำศัพท์ตรงนั้นไปทีเดียวเหมือนกันมันก็จะมีทริคของมันนะเวลาเรียนหรือบางทีมีการควิสตอนเย็นแต่ทับแก้วนี่ก็คืออยู่หอแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยกันที่อยู่กับเพื่อนก็ค่อนข้างเยอะก็มีเวลาติวกันอะไรเงี้ยจะมีควิสทีมานั่งติวกันหรือว่าถ้าเกิดมีข้อสงสัยอะไรเงี้ยอาจารย์บางท่านก็พักอยู่ในแคมปัสนั่นแหละก็
ครับ
<laughs> บอกว่าขี่จักรยานกันไปถามครูก็ได้อารมณ์อีกแบบนึงนะคะคือเราก็ช่วยเพื่อนคืออะไรที่เราสามารถแบ่งปันได้อะไรที่เรารู้อย่างเงี้ยด้วยการที่ภาษาเราค่อนข้างแข็งเนาะก็ติวให้เพื่อนยิ่งเพื่อนที่มาจากสายวิทย์อะไรเงี้ยก็จะสามารถเข้ากันได้อย่างตอนนี้มีวิชาหนึ่งจำได้ที่นั่งเรียนแล้วเป็นวิชาที่ต้องฟังซีดีรอมแล้วก็นั่งฟังครูก็ให้เพื่อนคนนี้เป็น buddy กับเราแล้วจนกระทั่งแบบสนิทกันไปเลยอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนก็ช่วยเหลือกันแล้วก็มันมีอะไรหลายๆอย่างเนาะที่ช่วยทางการเรียนรู้แล้วก็มันเป็นสังคมที่ค่อนข้างกว้างเหมือนกันแล้วก็มีเพื่อนหลายๆเอกจนกระทั่งตอนแรกก็ยึดติดกับเพื่อนกลุ่มเดียวแต่ถ้าเรามีเพื่อนเยอะคือเข้าใจว่าแบบบางทีเขาต้องช่วยเราเหมือนกันเนาะแล้วยิ่งถ้าเรามีช่วยเยอะแล้วก็กระจายคราวนี้เราก็เริ่มหาแล้วว่าคนนี้วิชานี้ได้ตีซีเลยอย่างเงี้ยก็ทำให้เราเนี่ยเพื่อนเยอะเหมือนกันแล้วโชคดีค่ะได้เพื่อนๆน่ารักทุกคนเลยก็จะแบบเป็นที่รู้จักกันค่อนข้างเยอะแล้วแบบด้วยสังคมทับแก้วอ่ะมันน่ารักมันเป็นพี่น้องอบอุ่นใช่ก็จะรู้จักกันหมดอย่างเงี้ยค่ะช่วยเหลือกันดี
อืม ครับ อบอุ่น และในช่วงที่เรียนทับแก้วเองก็เรียนที่รามด้วย
ใช่ค่ะที่มามันก็มีเนาะไม่ได้ตั้งใจว่าจะต้องไปเรียนแต่คืออักษรศาสตร์ที่ทับแก้วเนี่ยถ้าเป็นเอกโทเนี่ยมันจะเข้าปี3ปี4แต่ปี1ปี2เนี่ยเหมือนกับเป็นเวลาช่วงเวลาที่เราต้องเก็บสะสมคะแนนเพื่อที่ว่าจะได้เข้าเอกนั้นๆที่ต้องการแล้วภาษาอังกฤษมันเป็นภาษาที่ค่อนข้างจะได้รับความนิยมก็กลัวว่าจะไม่ได้ติดหนึ่งในประมาณ40-50คนก็เลยแบบเอ้ยความคิดในหัวว่าเราจะต้องเรียนภาษาอังกฤษต่อนะอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอดีเทอม2ปุ๊บเพื่อนก็อยากเรียนภาษาสเปนตอนนั้นอักษรยังไม่มีภาษาสเปนก็เลยไปเรียนที่รามคำแหงนี่แหละเป็นมนุษยศาสตร์มีเอกภาษาสเปนเพราะเขาตอนนั้นรู้สึกว่าเขาไปเรียน AFS ที่สเปนด้วยเขาก็ชวนไปไหมไปไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปลองภาษาอังกฤษที่นั่นดีกว่ากันเหนียวก็เลยไปด้วยกันค่ะ2คนอันนั้นคือปี1เทอม2ก็คือเขาบอกว่าเราเรียนควบคู่ไปเลย2ที่อะไรเงี้ยอย่าง
อืม
ช่วงซัมเมอร์ทางทับแก้วมันไม่มีซัมเมอร์เนาะเราก็ใช้เวลาซัมเมอร์ที่รามคำแหงนี่แหละก็มีเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งที่นั่นเหมือนกันที่คอยช่วยอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ซึ่งจริงๆท้ายที่สุดแล้วนี่ก็เกียรตินิยมอันดับสองใช่ไหมของทางทับแก้ว
ใช่ใช่ค่ะ
เห็นไหมครับท่านผู้ฟังขยันซะอย่างไม่ต้องกังวลว่าจะไปที่ไหนไม่ได้ใช่ไหมฮะถ้าได้คะแนนดี
อืม อืม
ค่ะ
มากๆเรียนดีมากๆแล้วพอเรียนจบแล้วก็ทำงานเลยหรือเรียนต่อครับ
ก็ ไปทำงานอยู่แถวๆบ้านอยู่แป๊บเดียวนะคะได้อาจารย์พันนาแกอยากได้คนมาช่วยดูเรื่องที่แกจะแปลตำราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไปช่วยแกที่ศูนย์การศึกษาพิเศษส่วนกลางตรงนั้นก็ทำงานได้ประมาณไม่ถึงปีแล้วก็ได้ทุนใช่ค่ะตอนนี้จะเป็นทุนแบบเหมือนเสริมศักยภาพความเป็นผู้นำของเยาวชนพิการในภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกมันเป็นทุนของทางประเทศญี่ปุ่นนะคะเรียกชื่อทุนว่าชื่อดัสกินเนาะ
ครับ อืม ได้ทุนต่อ ทุนนี้ก็ยากอีกแล้วแต่ทำให้เปิ้ลพูดภาษาญี่ปุ่นได้เลยใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นกี่ปีนะครับ
<laughs> ใช่ค่ะ ประมาณปีหนึ่งค่ะแล้วก็มันเป็นข้อกำหนดบังคับอะเนาะว่าคนที่ไปจะต้องเรียนสื่อสารด้วยภาษาญี่ปุ่นนะคะโดยที่เราไม่เคยเรียนภาษาญี่ปุ่นมาเลยแต่ว่า3เดือนแรกเนี่ยเขาจะมีคอร์สคล้ายๆคอร์สเข้มข้น intensive สอนภาษาญี่ปุ่นอย่างเดียวเลยเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นช่วงปรับตัวด้วยการเรียนภาษาด้วยวัฒนธรรมของเขาอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็จะอยู่ด้วยกันส่วนเดือนที่เหลือเขาจะให้เขียนความต้องการว่าเราต้องการอยากรู้เรื่องอะไรแล้วก็เขาจะส่งแยกไปคนนี้ไปอยู่ที่นี่เมืองนี้อะไรเงี้ยเขาก็จะมีเป็น coordinator นะเป็นผู้ประสานแต่ละคนไปเลยคอยติดต่อถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเพราะเขาไม่ได้ตามเราไปด้วยอย่างเก่งก็แค่ไปส่งแล้วก็อยู่แค่วันสองวัน say goodbye กลับอะไรเงี้ยแต่ในขณะที่เราก็ต้องอยู่ต่อแบบเหมือนกับว่าเปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆอะค่ะแต่
ครับผมนอกจากทุนฝั่งญี่ปุ่นแล้วมีทุนฝั่งยุโรปด้วยเป็นยังไงบ้างครับตรงนี้
อ่าใช่ค่ะคือกลับมาจากญี่ปุ่นแล้วเราก็มาทำงานที่ศูนย์พัฒนาคนพิการแห่งเอเชียและแปซิฟิกหรือ APCD อะนะคะตอนนั้นมันเป็นความร่วมมือของรัฐบาลไทยกับทางรัฐบาลญี่ปุ่นที่เรียกว่าใจกล้าเนี่ยแหละที่เขาเป็นศูนย์ที่มีคนพิการจากทั่วเอเชียแปซิฟิกมาทั้งสอนแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้อบรมในเรื่องต่างๆที่เป็นความจำเป็นของคนพิการการสร้างสภาพแวดล้อมการเรียนคอมพิวเตอร์เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยก็มาทำงานที่นี่ได้ประมาณเกือบปีอะค่ะตอนนั้นก็ถือว่าเปิดโลกเหมือนกันนะคะว่าเป็นการทำงานในระดับที่ค่อนข้างก้าวสู่ความเป็นสากลค่ะ
ก็รับทุนอีกแหล่งหนึ่งไปเรียนต่อที
อ่า
่
ที่อังกฤษก่อนเนาะคือจริงๆตอนทำงานอยู่ APCD เนี่ยระหว่างทางมันก็จะมีทุนเข้ามาคือเราก็เห็นข้อมูลค่อนข้างเยอะอะนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับทุนของสหภาพยุโรปค่ะที่ชื่อว่า Erasmus Mundus อะนะคะที่ไปเรียนเกี่ยวกับด้านของนโยบายการเรียนรวมซึ่งโดยลักษณะของทุนแล้วเนี่ยมันจะต้องไปไม่ต่ำกว่า2ประเทศแล้วเนี่ยคือเขาบังคับให้ไป3ประเทศคือมีสหราชอาณาจักรแล้วก็มีทางเช็กรีพับลิกนะคะแล้วก็มีประเทศเนเธอร์แลนด์ที่สลับกันไปอยู่ในช่วงเวลา1ปีอะค่ะเป็นปริญญาโทค่ะ
สาขาที่ให้เรียนคือสาขาอะไรครับ
เขาเรียกว่า Inclusive Policy อะแต่เป็นโรงเรียนชื่อ Education School ค่ะ
สังกัดคณะครุศาสตร์
ใช่คณะครุศาสตร์ค่ะก็คล้ายๆกับว่าไปเรียนรู้นโยบายการเรียนรวมของประเทศทางยุโรปค่ะก็จะได้ทุนตรงนั้นแล้วในขณะเดียวกันก็คือจริงๆสอบพร้อมๆไล่ๆกันเลยค่ะก็จะเป็นทุนของทางรัฐบาลไทยนี่แหละเรียกทุนกพเนาะที่คนรู้จักกันแต่ว่าความพิเศษคือตอนนั้นเนี่ยในช่วงเวลานั้นเขาจะเปิดเฉพาะคนพิการเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นคนที่มาสอบเนี่ยหรือว่าผู้ที่จะได้รับทุนเนี่ยก็คือต้องเป็นผู้พิการเนาะแล้วก็เหมือนกับแข่งกันเองนั่นแหละอันนี้เป็นทุนปริญญาโทควบเอกค่ะ
อ่ะ ดังนั้นเราก็จะพาเปิ้ลไป อเมริกาต่อเรียนปริญญาใบที่4โทและเอกที่อเมริกาไปเรียนที่ไหนครับ
อันนี้ไปเรียนที่มหาวิทยาลัยอินเดียนาค่ะอยู่รัฐอินเดียนานี่แหละก็เรียนปริญญาโทควบเอกที่เดียวกันไปเลยตลอด7ปีค่ะด้วยการที่มันเปลี่ยนสายด้วยอ่ะคือจากสายทางด้านสังคมแล้วมันก็ออกไปแต่สายวิทย์อะไรเงี้ยคือที่เรียนมาสายครุศาสตร์มัน
เหนื่อย อืม
transfer มันโอนไม่ได้เลยก็เลยต้องเรียนใหม่หมดเลยค่ะ
ตอนนั้นเรียนสาขาอะไรอะครับที่ได้รับทุนกพ
ตอนนั้นเรียน Information Science ค่ะหรือเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ
เหนื่อยไหมครับ7 ปีแล้วก็ชีวิตใหม่ๆตอนนี้เปิ้ลพาพวกเราเที่ยวทั่วโลกแล้วครับตั้งแต่ญี่ปุ่นมายุโรปตอนนี้เรากำลังมาแถวอเมริกากัน
เออ ย้ายอีกแล้ว ใช่ คือจริงๆมันเป็นวัฒนาการนะ ตอนแรกก็จะแบบเป็นกลุ่มๆเกาะกลุ่มกันก่อนอย่างที่บอกไปญี่ปุ่นก็จะแบบเป็นคนพิการหมดเลย แล้วก็มี coordinator ที่ดูแลค่อนข้างจะดี แต่พอเลื่อนไปอยู่ยุโรปก็จะเป็นอีก cohort เป็นอีกกลุ่มหนึ่งเหมือนกันประมาณนี้ประมาณ26-27 คนจากทั่วโลกเลยเหมือนกันแต่ละปี ก็ยังเกาะกลุ่มแต่เป็นเราคนเดียวที่เป็นคนพิการ แล้วพอไปอเมริกาปุ๊บเนี่ยคราวนี้ฉายเดียวละ ไปคนเดียวไม่มีเพื่อนเป็นกลุ่มๆละ แต่ยิ่งไปยิ่งไกลขึ้นเนาะ แต่ก็รู้สึกสนุก แล้วก็มันเป็นสถานที่ใหม่ๆ ยิ่งเราได้ไปอยู่ที่ใหม่ๆ โอเคว่าแน่นอนวัฒนธรรมชีวิตความเป็นอยู่ผู้คนก็จะไม่เหมือนกัน อันเนี้ยก็รู้สึกว่าโชคดีที่ได้ไปประเทศต่างๆเหล่านี้แล้วก็ได้เรียนรู้ไม่เฉพาะเรื่องของวิชาการที่มันเป็นหลักอยู่แล้วที่เราต้องไปเนาะ แต่ว่ายิ่งเราเดินทางมากขึ้นน่ะเราก็จะได้เก็บเกี่ยวจากประสบการณ์การพบปะผู้คนการใช้ชีวิตอยู่ซึ่งแต่ละที่มันก็จะไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกสนุกค่ะ
ครับพูดถึงความไม่เหมือนกันของแต่ละประเทศที่เราเดินทางไปอะครับมันแตกต่างกันยังไงบ้างอะครับ
อย่างญี่ปุ่นเนี่ยโอเคผู้คนก็จะคล้ายๆกับคนไทยนะคะด้วยความเป็นเอเชียด้วยไหมวัฒนธรรมก็จะเรียบร้อยเรียบร้อยแต่ว่าสภาพแวดล้อมค่อนข้างจะ advance มากคือไปทางไหนมี Braille box ตลอดเวลามีสัญญาณไฟมีอะไรเงี้ยแต่เวลาย้ายไปอังกฤษก็จะอีกแบบหนึ่งคืออย่างคนในอังกฤษก็จะแบบเข้าหาค่อนข้างยากอยู่ในขณะที่อย่างเป็นยุโรปตะวันออกมันก็ยังมีความเหลื่อมล้ำกันนิดนึงนะคือเขาก็มองเราเป็นเอเชียอย่างเงี้ยมันก็อาจจะนิดๆอะคือแบบเพื่อนๆเนี่ยทุกคนพูดเหมือนกันแต่เขาก็น่ารักนะคะค่าใช้จ่ายอย่างเงี้ยก็ไม่ได้แพงเหมือนอังกฤษอย่างเงี้ยค่ะย้ายไปเนเธอร์แลนด์ก็จะแบบอีกแบบนึงคนก็จะอิสระอิสระหน่อยขี่จักรยานเหมือนกันอย่างเงี้ยพอมาอเมริกาปุ๊บอันนี้เปิดเสรีมากเลยคนก็จะแบบโอ้ค่อนข้างต่างจากคนอังกฤษมีอะไรคือเขาก็ทักทายตั้งแต่ตอนแรกอะไรเงี้ยคือก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะเรื่องอาหารการกินแน่นอนไม่เหมือนกันอยู่แล้วในแต่ละที่
ครับ อืมแล้วมุมมองเขาเกี่ยวกับคนพิการล่ะครับเปรียบเทียบแล้วแต่ละมุมของโลกมองเรื่องของคนพิการอย่างไรบ้างเขามองต่างกันไหมครับ
คิดว่าต่างนะคะยิ่งเห็นชัดระหว่างโลกตะวันตกกับโลกตะวันออกง่ายๆอย่างทางญี่ปุ่นเนี่ยก็จะคล้ายๆกับเมืองไทยที่เขาค่อนข้างจะแบบเห็นแล้วปุ๊บวิ่งเข้ามาหามาช่วยอะไรเงี้ยแต่ถ้าทางอังกฤษกับอเมริกานี่ก็จะคล้ายๆกันหรือว่าแม้กระทั่งเนเธอร์แลนด์ที่คนพิการด้วยกันที่อยู่ที่นั่นน่ะเขาค่อนข้างมีการดำรงชีวิตอิสระสูงมากค่ะแล้วก็เวลาคนเขาเห็นเราเนี่ยเขาจะไม่ปรี่เข้ามาเขาก็จะแบบกลัวๆกล้าๆที่จะเข้ามาแต่บางคนก็มาถามก่อนว่าตกลงอยู่จะขึ้นรถสายไหนอยู่จะข้ามถนนไหมแต่ว่าการที่เขาจะเข้ามาทักเราในตอนแรกเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันหรือว่าการที่เขาจะ
อืม
offer ความช่วยเหลือต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะต่างกันไป
กำลังจะบอกว่าวิธีแสดงออกแต่จริงๆแล้วแต่ละมุมโลกนี่ก็มีความคิดเรื่องของความอบอ้อมอารีและการแสดงออกต่างกันใช่ไหม
ใช่ค่ะคือเข้าใจนะว่าเขามีเจตนาดีทุกคนเลยแต่ว่าอย่างที่บอกว่าการแสดงออกของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะบางคนอาจจะแบบดู take care ใกล้ชิดแต่บางคนเนี่ยดูแบบห่างๆแต่เขาก็ห่วงนะแต่เขาแบบไม่ได้เข้ามาอยู่ใกล้ๆเราแค่นั้นเองค่ะเขาบางทีเขาก็แบบแค่ส่งอีเมลมาว่าอยู่สบายดีนะอะไรอย่างเงี้ยก็แค่นั้นก็รู้ว่าเขาห่วงแล้วค่ะ
ครับพูดถึงสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการบ้างครับในต่างประเทศเท่าที่เราสังเกตได้หรือว่าเราสัมผัสมาเป็นยังไงบ้างครับ
ด้วยการที่เราไปประเทศที่ค่อนข้างจะเป็นประเทศพัฒนาแล้วเอาอย่างนี้ดีกว่าเกือบจะทั้งหมดเลยอย่างเมื่อกี้ได้ยกตัวอย่างการเดินทางอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างจะสะดวกสบายเนาะยิ่งอยู่ในเมืองโตเกียวอยู่ลอนดอนหรือว่าบางทีไปอยู่อินเดียนาจริงแต่บางทีแบบไปประชุมที่เมืองใหญ่ๆแคลิฟอร์เนียอะไรเงี้ยก็จะมีให้บริการพวกนี้อย่างรถโดยสารอย่างอเมริกาเขาก็จะมีเรื่องของ
อืม
paratransit สำหรับคนพิการถ้ากับแท็กซี่หรือว่ารถให้บริการเฉพาะคนพิการว่าเราอยากไปทำธุระช่วงไหนก็จองเขาก่อนได้เลยอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีให้บริการไปแต่ว่าถ้าเทียบกับบ้านเรา ซึ่งโอเคว่าถ้าอยู่ในเมืองหลวงมันก็เริ่มมีแล้วแต่บางทีการใช้ประโยชน์ของบ้านเรามันอาจจะน้อยไปนิดนึงด้วยการที่มันอาจจะไปวางผิดที่หรือเปล่าอย่างเช่นเรื่องของการวางบนฟุตบาทเนี่ยค่ะฟุตบาทบ้านเรามันก็ไม่ได้แบบเหมือนบ้านเขาที่มันจะกว้างมีระดับให้เป็นมาตรฐานบางทีแบบแคบมากไม่ถึงเมตรหนึ่งแต่ก็เอา
ครับ
Braille box ไปวางซึ่งมันมีแหละแต่มันยังใช้ไม่ค่อยได้อย่างเงี้ยค่ะแต่อันนี้คือสิ่งที่อยากจะชี้ให้เห็นว่าอาจจะผิดที่ไปนิดนึงอะค่ะว่าบางทีอาจจะเรื่องความรู้หรือเรื่องอะไรอะยังใช้ประโยชน์กับสิ่งเหล่านั้นได้ยังไม่เต็มที่หรือว่าอย่างในตึกในอาคารอย่างเงี้ยโอเคคุณใส่
อืม
Braille box ไว้แต่บางทีใส่เต็มไปหมดเลยเดินแล้วก็งงอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นอีกแบบหนึ่งค่ะ
ครับ นั่นแหละครับคุณผู้ฟังที่ผ่านมาคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบางช่วงบางตอนของดร.นันทนุช สุวรรณวุฒิหรือว่าน้องเปิ้ลนะครับแขกรับเชิญที่เราเชิญมาพูดคุยในรายการวันนี้แต่ช่วงเวลาของการสัมภาษณ์ในรายการได้หมดเวลาลงแล้วและในวันพรุ่งนี้นะครับเราก็จะนำเรื่องราวของน้องเปิ้ลมาถ่ายทอดให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันต่อนะครับว่าจากประสบการณ์ที่ได้มีโอกาสเดินทางไปศึกษาต่อในหลายๆประเทศน้องเปิ้ลเองนะครับสังเกตเห็นอะไรในสังคมที่มีต่อคนพิการบ้างแล้วก็เรื่องของการจัดประชุมสมัชชาสหภาพคนตาบอดโลกภาคพื้นเอเชียและแปซิฟิกที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนะครับงานนี้คนตาบอดแล้วก็ประเทศไทยจะได้รับอะไรเดี๋ยวเราไปหาคำตอบพร้อมกันในวันพรุ่งนี้รอติดตามรับฟังรายการได้ในช่วงเวลาเดียวกันนี้นะครับ สำหรับช่วงถัดไปของรายการนะครับเป็นการนำข่าวสารเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับผู้พิการมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าในยุคปัจจุบันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงหรือมีอะไรที่เกิดขึ้นใหม่ๆกับคนพิการบ้างนะครับ
ช่วง บอกข่าวเล่าเรื่อง กับข่าวสารที่น่าสนใจของคนพิการในยุคปัจจุบัน
เป็นประจำทุกครั้งนะครับหลังจบจากการสัมภาษณ์แขกรับเชิญในรายการเราจะหยิบข่าวสารคนพิการมาเล่าสู่กันฟังเช่นนี้และวันนี้รายการของเรานะครับได้หยิบข่าวเชิญชวนเด็กพิการประกวดชุดแฟชั่นโชว์ DIY จากขยะพลาสติกมาเล่าสู่กันฟังนะครับโดยมูลนิธิสีเทพไทยนะครับร่วมกับมูลนิธิกระจกเงาและสมาคมชมรมผู้ปกครองเด็กพิการนะครับจัดงาน Mirror Change Talent ครั้งที่ 2 ชวนเด็กพิการและผู้ปกครองแสดงความคิดสร้างสรรค์จัดประกวดเดินแบบแฟชั่นโชว์จากชุด DIY ที่ทำจากขยะพลาสติกพร้อมประกวดความสามารถเด็กพิการรอบชิงชนะเลิศ 7 ทีมสุดท้ายโดยมีนายอดิศักดิ์รอดสุวรรณนายกสมาคมชมรมผู้ปกครองเด็กพิการเป็นประธานเปิดงานและนายประเสริฐไตรจักรภพตัวแทนมูลนิธิสีเทพไทยนะครับที่ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบางแคกรุงเทพมหานครนะครับโดยนายประเสริฐไตรจักรภพนะครับตัวแทนมูลนิธิสีเทพไทยได้กล่าวนะครับว่ามูลนิธิสีเทพไทยนะครับก่อตั้งโดยคุณสรศิลป์ไตรจักรภพซึ่งท่านให้ความสำคัญเรื่องการช่วยเหลือและพัฒนาสังคมตลอดมาควบคู่กับการทำธุรกิจจึงได้ก่อตั้งมูลนิธิสีเทพไทยเพื่อช่วยเหลือสังคมอย่างเป็นรูปธรรมโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือเด็กยากจนคนยากไร้ผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษานะครับรวมถึงส่งเสริมพัฒนาศักยภาพเด็กพิการให้สามารถใช้ชีวิตได้ด้วยตนเองอย่างมีความสุขซึ่งการจัดงานครั้งนี้นะครับถือเป็นหนึ่งในวัตถุประสงค์ที่เราพร้อมส่งเสริมสนับสนุนโดยการจัดงานประกวดถือเป็นการสร้างพื้นที่ให้น้องๆเด็กพิการพร้อมผู้ปกครองได้มีเวทีในการแสดงออกดึงศักยภาพในตัวน้องๆออกมาพร้อมฟื้นฟูร่างกายและเติมกำลังใจให้น้องๆได้รู้ว่าพวกเขามีตัวตนมีคุณค่าไม่ได้ถูกมองข้ามและมองเห็นความสามารถในตัวเองที่สามารถนำไปต่อยอดเป็นทักษะอาชีพต่อไปในอนาคตนะครับอย่างการจัดประกวดเดินแบบแฟชั่นโชว์ด้วยชุด DIY ที่ทำจากขยะพลาสติกนั้นเราไม่ได้เพียงแค่ส่งเสริมเรื่องความคิดสร้างสรรค์แต่เราอยากให้เด็กพิการมองเห็นถึงคุณค่าของขยะพลาสติกรอบตัวที่สามารถทำให้เกิดประโยชน์สร้างมูลค่าจากการ create ไอเดียใหม่ๆที่น้องๆและผู้ปกครองสามารถทำได้ที่บ้านซึ่งก่อนจะเป็นการประกวดแฟชั่นโชว์ในงานนี้นะครับเราได้เชิญคุณกุ้งสรุดานิ่มพิทักษ์พงศ์ CEO จาก Idol Exchange นะครับซึ่งมีประสบการณ์ในการเป็นดีไซเนอร์ให้กับศิลปินมากมายมาจัดเวิร์กช็อปสอนทำเสื้อผ้าแฟชั่น DIY จากขยะพลาสติกให้กับผู้ปกครองเด็กพิการเพื่อเป็นแนวทางให้ผู้สนใจสามารถนำไปฝึกตัดเย็บที่บ้านได้นะครับอีกทั้งการจัดงานนี้นะครับเป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่งที่ได้รับความร่วมมือจากภาคเอกชนหลายฝ่ายที่เข้ามาร่วมสนับสนุนนะครับทางเราขอเป็นตัวแทนขอบคุณทุกองค์กรทั้งบริษัทไทยเวิลด์แวร์โพลีโปรดักต์จำกัดบริษัท MyRPC จำกัดมหาชน บริษัท Ecolab จำกัดนะครับบริษัทไทย President Foods จำกัดมหาชนบริษัทหงต้า Enterprise จำกัด Idol Exchange ศิลปินเบอรี่เบอรี่เพจประชาคมคนพิการกรุงเทพมหานครคุณเจษฎามณีรัตน์ผู้ประกาศจากช่องโมโน 29 รวมถึงทีมงานอาสาสมัครทุกคนนะครับที่มาช่วยเติมรอยยิ้มสร้างความสุขให้กับเด็กพิการและผู้ปกครองไปด้วยกันนะครับขอขอบคุณที่มาของข่าวหนังสือพิมพ์บ้านเมืองออนไลน์นะครับ สำหรับวันนี้รายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันได้หมดเวลาลงแล้วคุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการของเราได้ใหม่ ทุกวันเสาร์อาทิตย์ในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ